ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของรายการ Executive Hard Talk ในวันนี้นะครับท่านเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคต้อหินโดยเฉพาะนะครับ และท่านก็ยังดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายวิชาการชมรมต้อหินในจักษุแพทย์ราชวิทยาลัยแห่งประเทศไทยด้วยนะครับขอต้อนรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปริญโรจนพงศ์พันธุ์สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมเกริ่นให้ท่านผู้ชมฟังถึงอันตรายของโรคต้อหินว่าเป็นแล้วเนี่ยโอกาสตาบอดสูงมาก
ครับ
ในช่วงนี้อยากให้ในช่วงแรกเนี่ยอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่าโรคต้อหินเนี่ยมันเป็นยังไงครับ มันเกิดจากอะไรแล้วก็มันต่างจากเราได้ยินโรคโรคโรคต้อนี่เยอะเหมือนกันนะโรคต้อหินต้อกระจกต้อลม
ครับ
โรคต่างๆพวกนี้มันมันเป็นยังไงครับอยากให้คุณหมอให้รายละเอียดนิดนึงครับ
ผมคิดว่าคำคำเรียกคำว่าโรคต้อหินเนี่ย มันไม่ถูกต้อง
อ้าวครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยนะมันสับสนมากเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
เวลาเราได้ยินว่าต้อหินเนี่ย ทุกคนต้องเข้าใจว่าต้องมีเม็ดหิน
อืม
หรือมีอะไรที่แข็งๆอยู่ในตา
ครับ
เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะทุกคนก็จะเข้าใจว่าต้องเข้าไปผ่าตัดเอาเม็ดนั้นออก
อืม
ซึ่งที่จริงเนี่ยชื่อเนี่ยมันมันผิดตั้งแต่แรก
ครับ
ที่จริงแล้วต้อหินเนี่ยเป็นโรคซึ่ง ในอดีตนะครับลูกตาเนี่ยแข็ง
ครับ
เหมือนกับลูกหิน
อ๋อ
แล้วมันไม่ใช่แค่แข็งแค่นั้นนะกระจกตาที่เราเห็นกระจกตาตาดำๆเนี่ยนะฮะคนไทยเรียกว่าตาดำๆเนี่ย
ครับครับ อืมอืม
ปรากฏว่ามันไม่ดำ มันกลายเป็นขุ่นขาว
อ๋อ
เพราะนั้นกระจกตาลูกตาเนี่ยก็ขุ่นขาว
ครับ
แล้ว
แล้วก็แข็ง
แข็งด้วยก็เลยเรียกต้อหินแต่ที่ถ้าเกิดคนไข้มาบอกว่าคุณหมอช่วยผ่าต้อหินออกให้หน่อย
เรียกว่าต้อหินครับ อืม
ต้องทำไงก็ต้องไป
ต้องเอาลูกตาออก
ลูกตาออกมันก็ผิดไงครับแต่ไม่จริงๆชื่อเรียกเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันผิด
อืมครับ ครับ
แต่สาเหตุเนี่ยจริงๆแล้วโรคต้อหินเนี่ยมันเป็นโรคที่มันมีการทำลายของประสาทตา
ครับ
ประสาทตานี่ถูกทำลายไปก็มองไม่เห็น
อืม
นะครับ
ผมเข้าใจอย่างนี้ครับว่าตานี้ก็คงมีมีประสาทที่รับเรื่องภาพส่งไปที่สมอง
ใช่ครับ ครับ
ก็คือไอ้ประสาทกระจุกนี้แหละมันมันถูกทำลายไป
ใช่ซึ่งประสาทตานี่เรามองไม่เห็นนะอยู่ข้างหลัง
ครับ ครับ
อยู่ข้างหลังลูกตาส่วนที่เราเห็นนี่เป็นส่วนด้านหน้า
อืมอืม
นะครับส่วนด้านหน้านี่ไม่เห็นประสาทตาข้างหลังแต่ประสาทตานี่เป็นตัวที่มีเส้นใยประสาทมีตัวเซลล์ประสาทซึ่งเซลล์ประสาทพวกนี้ไวต่อความดันตาที่สูง
อืม
พอความดันในลูกตาซึ่งไม่คนละเรื่องกับความดันโลหิตนะฮะความดันในลูกตาเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นความดันตาที่ขึ้นเนี่ยก็ไปทำลายเซลล์ประสาทตาประสาทตาเลยถูกทำลายแต่ไม่ใช่ว่าความดันตาเป็นเป็นเหตุอย่างเดียวที่ทำให้ประสาทตาถูกทำลาย
เออมันเป็นยังไงครับคุณหมอ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ในบางคนที่มีเรื่องของการไหลเวียนของเลือดไม่ปกติ
การไหลเวียนครับ
ใช่อย่างเช่นมีโรคหัวใจหรือโรคเส้นเลือดตีบตันนะครับหรือแม้กระทั่งเบาหวานก็ทำให้มีโอกาสเป็นต้อหินสูง
อืมอืมอืม ครับ ครับ
แต่บางคนไม่เกี่ยวเลย
ครับ
เป็นพันธุกรรม
อ๋อเป็นโรคทางพันธุกรรมด้วย
พันธุกรรมก็คือคือพ่อพ่อเป็นแม่เป็นหรือว่าปู่ย่าตายายเป็น แล้วมีลูกสักสามสี่คนเนี่ยบางทีเป็นอยู่คนสองคนหรือบางตระกูลที่ผมเคยเห็นนะ
อืม ครับ
ลูกตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นรุ่นย่าแล้วก็มาถึงรุ่นพ่อแม่แล้วก็มาถึงรุ่นลูกแล้วไปถึงรุ่นหลาน
ครับ
เป็นกันเยอะเลยในครอบครัว
อืมอืม
จนเราบอกว่าคนไหนถ้าเกิดมีมีบรรพบุรุษเป็นต้อหินเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวัง
คุณมีความเสี่ยงประมาณสักห้าเท่า
ของคนธรรมดา